โอ้โห เข้ามาโซนแรกตรงนี้คือโซนอะไรอะคะ
โซนนี้จะเรียกว่า AGAL Foyer นะครับผมก็เปรียบเหมือนเป็นโถงต้อนรับของโชว์รูมแห่งนี้นะครับโดยที่หลักๆอ่ะเราพยายามออกแบบตรงนี้ให้มันดึงเอา
ค่ะ
สิ่งที่เป็น essence ของ AGAL ออกมาให้มากที่สุดนะครับซึ่งอย่างอันนี้เราก็เลือกสีแดงที่มันเป็นสีที่จะเห็นในเฟอร์นิเจอร์ที่เป็น
ค่ะ
masterpiece หลายๆอันของ AGAL นะครับกับเทคนิคการแปะทองคำเปลวนะครับซึ่งมันก็จะถูกผสมกันอยู่ในนี้ก็คิดว่าเป็น
อืม
impression หนึ่งที่เราอยากให้คนเข้ามาเนี่ยได้หยุดแล้วก็เปลี่ยนอารมณ์ก่อนที่จะเข้าไปดูส่วนอื่นที่เป็นของโชว์รูมนี้
เราพอเห็นสีแดงมันจะนึกถึงความแบบจีนๆนิดนึงด้วยที่เหมาะกับตัวเฟอร์นิเจอร์ของที่นี่เลย
ครับ ใช่
คุณผู้ชมคะวันนี้แอนพาคุณผู้ชมเนี่ยมาเปิดมุมใหม่ที่ AGAL Gallery ค่ะที่นี่เป็นโชว์รูมเฟอร์นิเจอร์สไตล์ antique ไทยจีนประยุกต์ค่ะแล้วก็แอนอยู่กับพี่วิทย์นะคะที่เป็นเจ้าของ AGAL Gallery สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็พี่กวงนะคะนักออกแบบจาก
สวัสดีครับ
IF Integrated Field ค่ะ อย่างแรกเลยต้องถามพี่วิทย์เลยค่ะว่าจุดเริ่มต้นของที่นี่เป็นมายังไงคะ
ต้องเริ่มต้นเท้าความว่าจริงๆแล้วเริ่มที่คุณพ่อครับ คุณพ่ออยู่ในวงการค้าขายเฟอร์นิเจอร์และของสะสม antique อยู่ แล้วเป็น antique ที่เป็นสไตล์ไทยจีน แล้วจากจุดนั้นเนี่ยเราเห็นว่าของเหล่านี้มีคุณค่า เราไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้หายไปจากประเทศไทย เราเลยเริ่มสร้างบริษัทที่ชื่อว่า AGAL แล้วก็ reproduce ของ antique เหล่านั้นโดยให้คุณภาพและ character ดึงสิ่งเหล่านั้นมาเป็นจุดเด่น
คือเข้ามาแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้เหมือนโชว์รูม มันให้ความรู้สึกว่าเหมือนเป็นบ้านคนแล้วก็มีแสงธรรมชาติมีความโปร่งแสงดูนั่งสบายๆอันนี้เป็นความตั้งใจให้เป็นแบบนี้เลยไหมคะ
จริงๆ เดิม AGAL ครับเราเคยมีโชว์รูมที่เป็นห้องสี่เหลี่ยม แต่เรารู้ดีว่าบางทีเฟอร์นิเจอร์สไตล์ของเราเนี่ยมันไม่ได้ย่อยง่ายขนาดนั้น บางทีลูกค้ามาเห็นห้องสี่เหลี่ยมเห็นเฟอร์นิเจอร์วางจัดเรียงทั่วไปเนาะแล้วมันมองไม่ออกว่าไปอยู่ในบ้านแล้วมันเป็นยังไง
อืม ครับ
เราเลยอยากจะให้ลูกค้ามาได้สัมผัสประสบการณ์ที่ว่าถ้าเฟอร์นิเจอร์หน้าตาแบบเนี้ยไปอยู่ในบ้านของคุณจินตนาการให้ง่ายขึ้นมันจะอยู่แบบไหน
บ้านหลังเนี้ยมันเหมือนมันมี2โจทย์เมื่อก่อนมันเป็นบ้านมา30ปีแล้วตั้งแต่เราเข้ามาตอนแรกสุดนะครับเจ้าของบ้านเขาดูแลบ้านค่อนข้างดีเป็นบ้านที่เรารู้เลยว่ามันผ่านการออกแบบเราเริ่มจากการที่พยายามวิเคราะห์ว่าของเดิมเป็นยังไงของที่เราจะเพิ่มเข้าไปหรือของที่เราจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะกระทบกับของเดิมยังไงบ้างแล้วก็บวกกับการที่มันจะต้องผสานเอาวิสัยทัศน์ของ AGAL เนี่ยเข้าไปอยู่ในงานออกแบบยังไงได้ด้วย
อันนี้คือจะเป็นเหมือนห้องนั่งเล่น
ใช่เลยครับ
แล้วก็พอเดินเข้ามาอย่างแรกเลยคือจะเห็นว่ามีกระจกใสทำไมถึงต้องให้โซนตรงนี้ดูโปร่งดูสว่างขนาดนี้
โถงเดิมของบ้านเนี่ยจริงๆก็อยู่ตำแหน่งใกล้เคียงนี้เหมือนกันหน้าที่ของเราเราขยายพื้นที่ตรงนี้ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับเราก็มีการทำสเปซต่างๆให้มัน มีการเชื่อมโยงที่ flow มากขึ้นนะครับแล้วก็พยายามทำให้ space นี้มันเป็น space ที่ใหญ่ แล้วก็สร้างความประทับใจให้กับคนที่เขาผ่านจาก foyer เข้ามา หลักๆ แล้ว material ที่เราใช้ในโซนนี้เราอยากให้เฟอร์นิเจอร์เนี่ยเป็นตัวเด่นฝ้าที่เราเห็นเนี่ยครับเขาเรียกว่าเสื่อฝิ่นเป็นเสื่อไม้ไผ่ที่หลักที่ใช้อยู่ในเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นพระเอกตัวหนึ่งของ AGAL เลย มาอยู่ในพื้นผิวที่เราคิดว่ามันเป็นส่วนที่สำคัญและคนเห็น
ทีนี้มาเรื่องของเฟอร์นิเจอร์บ้างดีกว่าค่ะพี่วิทย์ อันเนี้ยจะเป็นแบบดีไซน์ที่เรารู้สึกว่าเหมือนอยู่บ้านอาม่า
ใช่ใช่
อันแรกเลยที่แอนเห็นน่ะคือรู้สึกว่า มี space ค่อนข้างเยอะอาม่านั่งเราน่าจะสบาย
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่น่าจะสบายแล้วในแง่ของการดีไซน์ที่บอกว่าเรามีไทยจีนแล้วก็มีลูกเล่นครับอย่างตรงมือจับเนี่ยเราใส่ใบมะกอกเราผสานเข้ากับดีไซน์ถ้าดูที่ขาขาจะมีการปาดโค้งนิดนึงมีความแบบจีนญี่ปุ่นเล็กน้อยให้มาผสมก็คือถือเป็นเอกลักษณ์ของชาวเอเชียเรานะครับเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยจะมาจากทางยุโรปมากกว่าเป็นของ
อันนี้คือ
antique ของคุณพ่อครับแต่มาถึงเราเนี่ยเราก็ปรับดีไซน์เขานิดนึงให้มีความตัวใหญ่ขึ้นคงดีไซน์ยุโรปนิดนึงไว้แล้วก็เน้นให้โค้งเพื่อสุดท้ายเป็น
อืม
stool ตัวที่นั่งสบายมากๆครับสุดท้ายเรา complement ด้วยการเติมผ้าของจิมทอมสันเข้ามาดู Oriental ร่วมกันกับเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้มากๆนะครับ จริงๆห้องนี้เป็นห้องประชุมครับผม AGAL เวลาลูกค้ามาชมโชว์รูมเนี่ยก็ต้องมีจังหวะที่แบบเหมือนนั่งคุยงานกันก็เลยให้มีฟังก์ชันของความสบายๆ
อืม
พื้นที่ห้องเดิมตรงนี้มันเดิมทีมันจะซอยเป็นหลายๆห้อง เราเชื่อมทั้งหมดตรงนี้เป็น space เดียวกัน เราเซตให้กระจกเนี่ยมันออกไปจากโครงสร้างเสานะครับเหตุผลเลยเราอยากทำให้คนที่เข้ามาครับเขารู้ว่าแนวเก่าของบ้านเป็นยังไง มันคล้ายๆกับว่าเรามองมันเป็นกรอบรูป เวลาคนเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าสวนมันดูเข้ามาอยู่ในห้องมากขึ้น จะเห็นว่ามันจะมี detail แบบนี้อยู่หลายๆจุดเรา respect ความเก่าใหม่ด้วยการออกแบบแบบนี้
แล้วก็มองออกไปเป็นโซนแบบสวนทำให้รู้สึกว่าสบายตาผ่อนคลายด้วย พอมาวันนี้รู้สึกว้าวมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ยังมีกลิ่นอายความเป็นจีน เป็นไทยผสมอยู่เลย แต่ว่าแอนว่าพอมันมาอยู่ในบ้านเนี่ย มันก็ดูกลมกลืนแล้วก็ดูสวยด้วยดู modern
AGAL เราต้องพยายามทำหน้าที่สื่อสารว่า คุณค่าของเฟอร์นิเจอร์เดิมที่มันมีมันส่งต่อกันมาอย่างไรและมันมาอยู่ในโลกปัจจุบันแล้วมันมีคุณค่าให้คุณสามารถส่งต่อไปได้อีกนะทั้งความ craft ใส่เข้าไปนั้นทั้งในวัสดุที่เลือกออกมาใช้
ว้าว ตอนนี้รู้สึกเหมือนเปลี่ยน feel เลยค่ะ ข้างล่างเป็นบ้านแต่ข้างบนเหมือนเป็นแกลเลอรี่
ครับผม
คือบ้านหลังนี้แต่เดิมครับมันจะมีโถงทางเดินอยู่แล้วนะครับแต่โถงทางเดินของบ้านนี้มันจะแบ่งออกเป็น2ฝั่งที่มันไม่ได้ connect กันเราเลยเกิดไอเดียว่าทำยังไงก็ได้ให้ตรงนี้มันเป็นโถงทางเดินที่ยาวตรงกันและต่อเนื่องถึงกันที่สุดนะครับโดยที่มันจริงๆมันมีการเปลี่ยนแปลงหรือสร้างเพิ่มจริงๆแค่ตรงสะพานตรงนี้เองที่เหลือจริงๆเป็นพื้นเดิมของบ้านหมดพอต่อจากเรื่องการที่เราสร้างแกลเลอรี่ที่เป็นทางเดินเชื่อมห้องแต่ละห้องแล้วครับเราเลยนึกถึงไปถึงว่าห้องแต่ละห้องเนี่ยมันควรจะมี
ค่ะ อ๋อ
content ในการจัดแสดงหรือในการ exhibit เนี่ยที่มันต่างกันออกไปได้นะครับบวกกับคุณวิทย์จริงๆเขาเป็นคนที่ค่อนข้างอินเรื่องของการถ่ายภาพเรื่องของแสงอยู่แล้วนะครับเราก็เลยพยายามทำให้โถงทางเดินนี้พอมันผ่านไปแต่ละช่องครับมันมีแสงที่มืดสว่างมืดสว่างสลับกันไปเหมือนเล่นกับสายตาคนว่าเอ้ยจริงๆตรงนี้มันลึกแค่ไหนยังไง
เพราะว่าตอนแรกก็สงสัยว่าทำไมห้องนี้ถึงแบบมืดจังเลยมืดอยู่ห้องเดียวแล้วก็พอเดินออกไปแค่นิดเดียวเปลี่ยน
อืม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 
feel เลยเป็นแบบ feel สว่าง
เราอยากนำงาน
อืม
art piece เนี่ยเข้ามาอยู่ในนี้ทำกำแพงให้เป็นสีดำใส่ไฟให้เป็น spot ตั้งใจให้คนที่มาที่นี่ได้เหมือนเที่ยวแกลเลอรี่เลยได้อิ่มเอมกับศิลปะที่เราตั้งใจอยากจะแสดงมาจริงๆนะ
ค่ะ
ทั้งหมดงานที่เห็นบนผนังนี้คือภาพวาดมือมีความประยุกต์เข้ามาอย่างตรงนี้ครับหนุมานที่อมอยู่เนี่ยถามว่าจะต้องเป็นสเกลเป๊ะเหมือนของเดิมไหมก็ไม่เชิงเรามีการปรับรูปลักษณ์ให้เข้ากันให้ปากที่อมเนี่ยอมแล้วเหมือนกับอมทางเดินตรงนี้พอดีทางคุณกวงตั้งใจให้เหมือนมีความเป็นห้องพระนิดนึง
อืม อืมใช่
ค่ะ
เลยทำให้เอาการเอาภาพวาดลายไทยมาใส่เนี่ยมันให้อารมณ์กันได้ดีมากๆ ให้ห้องนี้เนี่ยเป็นทางเดินที่นำมาสู่สารที่อยากจะบอกลูกค้าว่าอนาคตของเราคืออะไร
ในการดีไซน์ห้องนี้เรารู้สึกว่าเราดีไซน์ให้มันไม่เสร็จเราพยายามทำให้ห้องนี้มันคง shell เดิมของบ้านให้มากที่สุดนะครับจะมีแค่ส่วนตรงกลางตรงนี้ที่เราอยากทำให้มันเน้นทางเดินที่ต่อเนื่องมาจากด้านหลังโดยที่ส่วนที่เหลือจริงๆก็เป็นโครงสร้างใต้หลังคาเดิมของบ้านเกือบทั้งหมดเลย
อย่างตอนนี้ที่เราตั้งใจเอางานไม้ก่อนที่เฟอร์นิเจอร์ของเราจะทำสีมันเป็นภาพลักษณ์มันเป็นยังไงแล้วผมก็หมุนเวียนอย่างเงี้ยไปเรื่อยเปลี่ยนบางทีก็เอาตัว
อืม
prototype บางทีก็เอาบางอย่างที่เรา test กันอยู่มาวางไว้บางทีมีเฟอร์นิเจอร์ของเพื่อนๆในวงการอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ด้วยกันมาวาง
อืม
cross ไปด้วยกันอะไรครับห้องนี้มันก็เลยมีความสนุกแบบนั้นนะครับ
อ๋อซึ่งถ้าแบบว่าสมมติว่าเดือนหน้าแอนมาใหม่ก็อาจจะเปลี่ยน
ครับอืม
เป็นไปได้เป็นไปได้ครับเป็นไปได้
เฟอร์นิเจอร์ไปแล้วเป็นอย่างอื่นก็เป็นความสนุกหนึ่งเหมือนกันของคนที่แวะเข้ามาที่แกลเลอรี่นี้
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่แอนเห็นมาตั้งแต่แบบจากทางเดินตรงนู้นมาจนถึงตรงนี้อันนี้เป็นเหมือนแบบว่า center จุดสุดท้ายของห้องนี้เลย
ใช่ครับเป็นปลายสุดของทางเดินที่ทางคุณกวงตอนออกแบบนี้อยากให้จุดตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดที่เด่นที่สุดอยู่แล้วตั้งใจให้แสงเข้าสองข้างแล้วเอาของอะไรมาวางเนี่ยก็โดดเด่นได้เลยครับ
ครับเราก็ดึงผนังให้มันหลุดออกไปจากแนวเดิมของบ้าน
ค่ะ
นะครับแล้วก็พอเรามีแสงสองข้างเข้ามาตรงกลางมันก็จะเป็น centerpiece ที่มันดู ดูเหมือนขับเด่นขึ้นมามากขึ้น
เหมือนค่อยๆเล่าเรื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนขึ้นมาถึงชั้น2มันก็เริ่มพีคขึ้นเรื่อยๆผ่านการออกแบบดีไซน์ต่างๆจนมาถึงห้องเนี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นจุดที่พีคที่สุดเพราะว่ามันได้เล่าเรื่องราวครบหมดเลยรวมไปถึงอนาคตว่าเราจะได้เห็นอะไรบ้างจาก
ครับ
AGAL เข้ามา
ใช่ครับ
วันนี้คือรู้สึกว่าแบบได้เห็นมุมใหม่ๆไอเดียใหม่ๆเยอะมากๆเลยต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่วิทย์จาก AGAL นะคะแล้วก็ขอขอบคุณพี่กวงมากๆเลยค่ะจาก
ขอบคุณมากครับ
Integrated Field นะคะที่พาแอนมาหาไอเดียใหม่ๆ
ยินดีครับ
ครับ
หวังว่าคุณผู้ชมนะคะจะได้ไอเดียใหม่ๆไปปรับใช้กันอย่างแน่นอนค่ะ